แต่ทีนี้เรามาดูที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันดีกว่านะคะณตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการเตรียมประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินแล้ว
อืม
นะคะเนื่องจากปริมาณน้ำที่แม่น้ำน่านนะคะณตอนนี้เนี่ยมีปริมาณที่สูงขึ้นแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยเขาได้รับผลกระทบ
อืมค่ะ
นะคะเรามาติดตามเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเลยนะคะณตอนนี้นะคะกระแสน้ำเนี่ยได้พัดไหลแรงมากเลยนะคะมีการไปกระแทกเกี่ยวกับกระชังปลาที่เขาเลี้ยงปลาเอาไว้วูดดี้ที่เป็นกระชังที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ค่ะ
แล้วเขาก็ตั้งใจที่จะเหมือนกับเลี้ยงไปแล้วก็ใกล้เวลาที่จะได้นำไปขายแล้ว
อ๋อคือเหมือนกับชาวบ้านที่เขาเลี้ยงปลาไว้ขายเนี่ยพอน้ำมันล้นเนี่ยปลาก็คือไหลไปตามน้ำเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยกระชังเขาก็จะมีระบบในการที่เหมือนว่าล็อกเอาไว้เนอะไม่ให้ปลาเนี่ยหลุดออกไปแต่เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันไหลแรงมากคือมันไม่ได้มีการคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะซึ่งในบริเวณนี้ค่ะอยู่ในพื้นที่ตำบลท่ามะเฟืองนะคะปลาที่เลี้ยงไว้อย่างที่บอกเลยหลุดลอยไปกับแม่น้ำนะคะชาวบ้านผู้เลี้ยงปลาเนี่ยเขาช้ำใจมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิมปลากดปลาดุกเลี้ยงเอาไว้กับเกษตรกรที่เขาเลี้ยงกว่า30รายเนี่ยหลุดออกไปหมดเลย
ค่ะ อืม หมดเลยเหรอพี่ส้ม
คือไม่เหลือเลยอ่ะคือเรียกว่าเกลี้ยงกระชังเลยนะทั้งที่อีก1เดือนเนี่ยจะจับขายได้อยู่แล้วเพราะเขาเลี้ยงปลาเนี่ยรอมา4เดือน
โอ้โหก็ใช้เวลาอยู่เนาะ
ใช่แล้วเขาก็ลงทุนแล้วก็รวมๆกันแล้วเนี่ยหมดไปเหมือนกับหูหลักล้านนะหลายคนเนี่ยจากที่จะได้กำไรเป็นขาดทุนไปเลยนะคะซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าถือเป็นภัยพิบัติทางน้ำที่รุนแรงที่สุดในรอบ15ปีไม่ได้ตั้งตัวเตรียมตัวเตรียมใจเลยเพราะไม่ได้คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
โดยปริมาณน้ำนะคะมีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เอ่อล้นเข้ามาอย่างเร็วเลยท่วมเลยนะคะในบริเวณทั้งสองฝั่งที่อยู่บริเวณใกล้แม่น้ำความสูงกว่า7เมตรเลยทีเดียวและนอกจากนี้นะคะนอกจากพื้นที่อุตรดิตถ์แล้วนะเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่รับน้ำไม่ไหวแล้วเขาจะต้องมีการระบายน้ำออกมาเพิ่มเติมนะคะโดยปกติค่ะเขื่อนอุบลรัตน์นะคะจะมีการระบายน้ำอยู่ที่35ล้านลูกบาศก์เมตรณตอนนี้จะมีการระบายเพิ่มขึ้นเป็น54ล้านลูกบาศก์เมตร
โอ้โห จะทันเหรอพี่ส้มเยอะอยู่เนาะอืม
ก็ต้องระบายเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำกระแสน้ำมันก็จะขังอยู่นะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะไม่ได้ไหลลงไปมันก็อาจจะต้องมีการระบายทีนี้ยังไงก็ต้องมาแจ้งให้ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยเตรียมตัวเอาไว้นะคะแต่เขาจะไม่ได้แบบระบายทีเดียวนะวูดดี้เขาจะระบายแบบเป็นขั้นบันไดอ่ะค่อยๆค่อยๆแต่จะต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนเพราะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยอพยพได้ทันนะคะฉะนั้นใครที่อยู่บริเวณนั้นนะจะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเหตุการณ์นี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ